เนี่ยนะ ต้มยำ
ก็ไปใส่ต้มยำพวกแล้วก็พวกยำอันนั้นน่ะ
อ๋อ
ยำวุ้นเส้นวุ้นอะไรนั่นแหละเนี่ยต้องใช้
อ๋อเนี่ย ดกมากเลย
ธรรมชาติ
เหรอ
ดกแบบธรรมชาติ
พอตกเย็นมามัน อากาศลมตกก็จะเก็บตอนเย็นเนี่ยเหรอเก็บทุกวันไหมเนี่ย
เย็นๆนี่แหละ ถ้ารุ่นแรกๆก็เก็บ เว้นวัน
นี่รุ่นอะไรรุ่นกี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รุ่นที่4แล้ว
โอ้โห
เก็บ แต่ว่าถ้าจะเยอะงี้ก็ต้องเก็บทุกวัน ตอนนี้เราควรต้องเก็บทุกวันแล้วนะ
อ๋อเริ่ม เริ่ม
เริ่มดกเริ่ม
ดกเริ่มแก่
มันเริ่มแก่เยอะไง
วันหนึ่งไอ้เก็บรอบนึงได้กี่ฮะนัด
ก็ประมาณ 30-40 โลอะ
30-40 โล
วันนี้กันน่ากลัว
แล้วเราไปขายเองหรือว่ายังไง
ส่งหลาน
ส่งให้ป้าจ้ำ
ส่งให้หลาน
ส่งให้หลาน
ไอ้ก๊อฟอะส่งวิโลก ถ้าในน้อยมันก็ขายเอง
อ๋อ ครับเนี่ยโอ้โหเก็บทุกวัน
เพราะว่ามันขายเช้ามืดไง
เขาซื้อเป็นโลเหรอโลเท่าไหร่
ช่วงนี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยยังไม่ได้คิดตังค์ใน4 งวด
สี่งวด
ยังไม่ได้คิดตังค์
ยังไม่ได้คิดตังค์กันเลย
ยัง
โอ้โหดกจริงๆทำทุกปีไหมอย่างเงี้ย
5 งวด6 งวด ก็ทุกปีเนี่ยแต่ทำไม่มากก็ทำแค่นี้แหละ
ทำฤดูหนาว
ทำเฉพาะช่วงหนาว
แค่เป็นถนนเดียวได้ตั้งสามแถว เราต้องทำดินทำอะไรไหม
ก็ไถพรวนธรรมดาเนี่ย
ฮะ
ไถพรวนปั่น
หลายรอบเหรอ
2 รอบพอ
อ๋อสองรอบ
แล้วก็ปั่น ให้มันป่น
โอ้มะเขือส้ม
ก็ปลูกเล่นๆไปนะ ปลูกอ๋อ
แล้วก็หมุนเวียนไหมเราเสร็จนี้แล้วก็ทำ
ถ้าร้อนจัดก็ไม่ทำ
ฮะ
ถ้าร้อนจัดก็ไม่ทำเว้น
ไหว
ตอนนี้ถ้าทำได้ก็ช่วงนู่นเลยฝนลงอีกที
อ๋อ
ช่วงร้อนจัดสงกรานต์แล้วนี่ต้องเว้นระยะแล้ว
ดกมากเลยนะโอ้โหดกจริงๆนี่ตัดนี่เก็บรอบที่สี่แล้วเนี่ย
อันนี้ไป
จะมีลูกดกงามเยอะเลย
ไหวไหม เปิดนู่นเปิดเก็บ
ถึงก็
อันนี้เอาทางนี้ไป
เยอะเยอะมากดกจริงๆดกวังแดง ก็ได้หลายหมื่นเนี่ยเนาะอย่างเงี้ยเนาะที่เคยทำอ่ะ
มันก็ แต่แล้วพอค่ากับข้าวไปวันๆทำเราทำไปเยอะ
อ๋อ โหแค่นี้ก็เยอะนะเก็บไม่หวาดไหว
อันนี้ ทำ ถ้าทำเยอะมันก็ขายอืดไงเอาแค่พอให้หลานขายไปวันๆเรื่อย
อ๋อ
ไอ้ที่ไปให้แม่นี่เนี่ย เดี๋ยวนี้มันเต็มแล้วมันจะหนัก
เออฝากไปเทหน่อย
เออไปไปไปเดี๋ยวแม่ไปเอง
ไม่เก็บอันแดง
เก็บไป เก็บแรงเดี๋ยวมันช้ำ
อืม
ถ้าประจังช่วงที่เขาไม่ค่อยมีงั้นจะได้แพงหน่อย
พ่อมาช่วยลูกแดง
เออนี่ เริ่มแล้วอย่างนั้น ไปได้แต่ก็เว้นไม่ได้นะ
นี่ไง
แต่มันเยอะเกินก็เว้นมันไปเก็บตรงนี้มั่ง
มันไม่มีสีแดงแบบนี้แล้วอ่ะ
ไปเก็บข้างแม่เนาะ ไป วนไปนอกมาเก็บข้างแม่
นี่มาข้างแม่เนี่ย
เออไป นะ
เนี่ยนะ ต้มยำ
เดี๋ยวไปใส่ต้มยำพวกแล้วก็พวกย
ให้ป้าคนเดียว
อ๋อ
ำอันนั้นน่ะ
นอนมันเลย
ยำวุ้นเส้นวุ้นอะไรนั่นแหละเนี่ยต้องใช้พันธุ์นี้แหละเพราะ
อ๋อเนี่ยนะต้องผ่าซี่กันเนาะ
ไอ้พันธุ์นี้เนื้อมันหนา
ที่เขาผ่าซี่กันนะ
เออเนื้อมันหนามันแน่นไอ้พวกนี้ไม่เละ
อ๋อ นี่เขาเรียกพันธุ์อะไร
พันธุ์ไอ
สู้งสูงนะ
สอนแดงซุปเปอร์อะไรเนี่ย
อ๋อ
ซุปเปอร์เอหรืออะไรเนี่ย
ซูเปอร์เอด้วยเหรอ ไอ้โอ้โหแล้วลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
สวย
ยกถังมาให้ดูหน่อยดิ โอ้โห ลูกสวยมากเลยครับ
ถ้าพันธุ์อื่นก็ไม่สวยนะ
เหรอต้องซูเปอร์เอเนี่ยนะ
ซุปเอพันธุ์ซุปเปอร์นี่แหละ
ซูเปอร์เอ
เอามาแม่
สอนแดง
ครับถ้าพันธุ์อื่นนะมันจะป้อมลูกกลมๆนี้มันไม่ยาวเหมือนแอปเปิลไง
ทรงไม่สวย
เนี่ยไอ้พันธุ์นี้มันจะยาวเหมือนแอปเปิล
อันนี้ทรงสวย
ทรงสวย
อ๋อ
พอละเดี๋ยวมันแดงๆมันก็จิก แล้วกินก็กัด
น่าเสียดาย
เนี่ย <laughs> กัดหมดเนี่ย
กัดเสียหมดเลยนกใช่ไหม
ใช่นก
นกเอี้ยง
มีแต่ลูกสวยๆด้วยนะ
ไอ้หลอดไอ้กอดอะไรน่ะ
นกก๊อต
ก๊อต
อ๋อ
นกอีกอด
นกหัวจุกกินไหมนก กระหลอด
จริงแต่มันไม่บ้านเรามันไม่มีแล้วเนี่ย
อันนี้ก็เป็นรายได้เสริม
เดี๋ยวก็ห้อย
ดกจริงๆนะ ดกมากเลย
นี่ยังไม่ดกแท้นะ
นี่ลุงตนัดวังแดง
นี่ยังไม่ดกแท้นะตำรับมันดกกว่านี้
เหรอ
ถ้าเราบำรุงดีๆอ่ะโอ้โห
อ๋อ
ฉีกอ่ะ
โอ้เนี่ยที่เก็บเย็นเนี้ยนะ
นี่แหละ
ถุงละกี่โลอะ
ถุงละห้าละห้า
อ๋อถุงละ5 โล
เบาเบาเบา
เออตัวเบา
เฮ้ยต้องเปิดเผื่อยาย เออยายร้องไม่ทันเหนื่อย
40-50 โลสบายเลย เย็นนี้
10 20 30ได้มั้ง40ตก
มะเขือส้มเหมาะสำหรับต้ม
ต้มยำตำแกง
ตำ ต้มยำตำแกง
อะไร
ต้มยำตำแกงผัดเปรี้ยวหวาน ที่กันได้วันนี้ ว่าจะไปส่งอีก